กว่า สองร้อยหกสิบหก ปีล่วงมา ที่พุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ยืนหยัดอย่างมั่นคงในแผ่นดินลังกาทวีป ย้อนกลับไปในรัชสมัยของพระเจ้าศรีวิชัยราชสิงห์แห่งกรุงลังกา ซึ่งตรงกับช่วงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยหนึ่ง พุทธศาสนาลังกาวงศ์ในศรีลังกา ถึงคราเสื่อมถอยขั้นวิกฤต เนื่องจากถูกคุกคามจากพวกทมิฬและชาติตะวันตก พระสงฆ์ในศรีลังกาลดน้อยลงจนไม่เหลือ มีเพียงสามเณรสรณังกร ผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูพุทธศาสนาให้กลับมามั่นคงดังเดิม
ไม่มีใครคาดคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยศรีลังกาเนี่ยพุทธศาสนาจะเสื่อมลงและสูญหายไป
โชคดีของศาสนาพุทธตรงที่ว่าในการครั้งนั้นก็มีสามเณรหลงเหลืออยู่หนึ่งรูป นั่นก็คือสามเณรสรณังกรที่สามารถเอาชีวิตรอดได้ในแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลนั้นเนี่ยนะครับ
เหมือนกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจทำให้เหลืองเหลือท่านอยู่นะครับท่านสังฆากรเนี่ยแล้วก็ได้เป็นผู้ที่ได้พยายามต่อสู้ทุกวิถีทาง
ท่านก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อยากจะได้เผยแผ่ศาสนาพุทธออกแต่ว่าการที่ท่านจะอุปสมบทนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นพระภิกษุซึ่งในขณะนั้นไม่เหลือแล้วทั้งเกาะลังกาไม่เหลือจึงได้ถวายฎีกาแด่พระเจ้าแผ่นดินองค์ต่อมาว่าขอให้ได้แต่งราชทูตมาขอเชิญหรือว่าขอกราบนิมนต์พระภิกษุจากกรุงศรีอยุธยามาซึ่งก็เป็นโชคดีของชาวพุทธที่ว่ารัชกาลต่อมาท่านก็เลื่อมใสในพุทธศาสนาจึงได้มีการตั้งราชทูตมานะขอพระธรรมทูตจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่กรุงศรีอยุธยานะครับ
การเดินทางมาของคณะทูตของพระเจ้ากิติสิริราชสิงห์ ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งพระองค์ทรงต้อนรับคณะทูตจากศรีลังกาเป็นอย่างดี และได้ทรงมอบหมายให้พระอุบาลีเป็นหัวหน้าคณะสงฆ์เดินทางไปเผยแผ่พุทธศาสนาในศรีลังกา ซึ่งพระอุบาลีก็ได้เลือกพระอริยมุนี ผู้แตกฉานเรื่องพระไตรปิฎก และพระมหานามะ ผู้รอบรู้ในพระธรรมวินัย ร่วมเดินทางไปในครั้งนั้นด้วย
ก็ปรากฏว่าพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลต่อมาท่านก็ ถึงแก่การสวรรคตซะก่อนนะครับคณะราชทูตที่แต่งตั้งมาแล้วเดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วจำเป็นต้องเดินทางกลับเพื่อที่จะไปรับพระบรมราโชบายของรัชกาลต่อมาว่ายังมีพระราชประสงค์ที่จะได้กราบนิมนต์พระธรรมทูตจากกรุงศรีอยุธยาหรือไม่นะเพราะนั้นเหตุการณ์ต่างๆนี้ก็ที่เล่ามาทั้งหมดกินเวลาเป็นสิบ สิบปีนะครับก็เป็นโชคดีของชาวพุทธอีกตรงที่ว่ารัชกาลต่อมานี่คือรัชกาลที่สามแล้วนะครับท่านก็มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาจึงได้ตั้งคณะราชทูตคณะใหม่เดินทางรอนแรมมาอีกมาถึงกรุงศรีอยุธยาในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะฮะแต่กว่าจะมาได้นี่ก็ใช้เวลานานมากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ได้มีการแต่งตั้งนะครับพระอุบาลีมหาเถระและพระอริยมหามุนีพร้อมกับคณะพระภิกษุสงฆ์นะครับเดินทางเป็นตัวแทนคณะธรรมทูตจากกรุงศรีอยุธยามาก็ปรากฏว่าเดินทางมานะฮะเรือก็แตก ไปเกยตื้นที่นครศรีธรรมราชก็ต้องใช้เวลาในการรออีกเป็นเวลาพอสมควรกว่าจะได้เรือของฮอลันดาเดินทางจากนครศรีธรรมราชรอนแรมมาถึงที่เกาะลังกามาขึ้นเมืองท่า
ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า คณะธรรมทูตสยามจำนวน ยี่สิบห้า รูป ประกอบด้วยพระสงฆ์ สิบแปด รูป และสามเณร เจ็ด รูป ออกเดินทางจากกรุงศรีอยุธยา รอนแรมผ่านมหาสมุทรอินเดีย ท่ามกลางอุปสรรคนานับประการ ก่อนจะถึงตรินโคมาลี เมืองท่าที่อยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะลังกา ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น ห้า เดือน สี่ วัน
สมัยโบราณไม่ได้มีถนนหนทางเหมือนในปัจจุบันนะครับเพราะว่าถ้าท่านใดเข้าใจสภาพภูมิประเทศของแคนดี้แคนดี้แปลว่าขันธะแปลว่ากองขันกองเนินกองภูเขาเป็นที่ที่อยู่บนที่สูงนะฮะการเดินทางจากเกาะลังกาซึ่งเป็นเมืองท่าเดินทางขึ้นมาก็ใช้เวลาอีกพอสมควรเบ็ดเสร็จแล้วที่เล่ามาทั้งหมดนี้กินเวลาหลายสิบปีครับจึงเป็นเหตุให้สามเณรสรณังกรท่านมีอายุถึงห้าสิบสี่ปีกว่าที่จะได้มีโอกาสได้พบกับพระภิกษุที่เป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านนั่นก็คือพระอุบาลีมหาเถระ ซึ่งได้สร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับเกาะลังกาในปัจจุบันนี้ เรียกว่าชาวพุทธศรีลังกานี้ในปัจจุบันยังมีความเคารพเลื่อมใสและศรัทธาอย่างสูงสุดต่อพระอุบาลีมหาเถระ จนกระทั่งเรียกว่าเป็นพุทธนิกายสยามอุบาลีวงศ์
และนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยประเทศศรีลังกาก็เลยกลายเป็นว่า รับ นับถือนำเอาพุทธศาสนาสยามวงศ์มานะครับแล้วก็ได้สถาปนาแล้วก็ มีความต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้
พระเจ้ากิติสิริราชสิงห์ทรงออกต้อนรับด้วยพระองค์เอง บริเวณแม่น้ำมหาเวลีแห่งนี้ ก่อนที่จะจัดขบวนแห่เข้าไปยังเมืองหลวงอย่างเอิกเกริก ทั้งยังทรงจัดพระราชอุทยานให้เป็นที่พักของคณะสงฆ์ ซึ่งต่อมาสร้างเป็นวัดชื่อวัดบุปผาราม ที่ชาวศรีลังกาเรียกว่า วัดธรรมิกราช ตามพระนามของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงสยาม พระอุบาลีเป็นประธานในการอุปสมบทให้แก่สามเณรสิงหน หนึ่งในนั้นคือสามเณรสรนังกร ซึ่งขณะนั้นมีอายุได้ ห้าสิบสี่ ปี และบรรพชาอุปสมบทชาวศรีลังกา เป็นพระภิกษุ เจ็ดร้อย รูป สามเณร สามพัน รูป พระธรรมทูตชุดแรกที่เดินทางไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่กรุงลังกา ด้วยผิดที่ผิดอากาศ อีกทั้งอาหารและสภาพแวดล้อมของเมืองที่ไม่คุ้นชิน ปรากฏว่าพระสงฆ์และสามเณรมรณภาพเสียที่นั่นรวม สิบแปด รูป เหลือเดินทางกลับมาตุภูมิเพียง เจ็ด รูปเท่านั้น นับได้ว่าเหล่าพระธรรมทูตต่างก็ทุ่มเททั้งแรงกาย และอุทิศชีวิตในการสืบทอดพุทธศาสนาอย่างแท้จริง